สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลกันนิดหน่อยนะพอดี ไปเจอทวิตเตอร์ของเบนอาร์มสตรองนะครับ เบนอาร์มสตรองเนี่ยก็เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะที่ มีผู้ติดตาม เขาเยอะเหมือนกันนะฮะในโลกของคริปโตนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีผู้ติดตามเขาอยู่ประมาณ 1.2 1,270,000 คนนะทั่วโลกนะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นช่อง YouTube เกี่ยวกับคริปโตที่น่าจะมีคนติดตามเยอะที่สุดในโลกนะผมเองก็ติดตามเขาอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเบนเนี่ยได้ออกมาทวิตนะว่าเขาคาดว่า bull cycle ของ Bitcoin รอบเนี้ยจะจบภายใน ประมาณอีก2 week ข้างหน้าก็คือประมาณวันที่ 27 กันยานะครับ 27 กันยานะครับซึ่งเขาก็บอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเตรียมที่จะ take profit หรือว่าเตรียมที่จะขายนะถ้าทุกคนได้กำไรแล้วก็ควรจะขายที่ช่วงนี้ที่ช่วง วันที่ 27 กันยาเนี่ยนะครับซึ่งผมดูคอมเมนต์จากหลายๆคนนะหลายๆคนที่อยู่ในวงการคริปโตเนี่ย ก็บางคนก็ไม่เห็นด้วยนะส่วนใหญ่ผมคิดว่าก็ไม่เห็นด้วยกับทางเบนนะว่า วันที่ 27 กันยาเนี่ยจะเป็น top cycle ของ Bitcoin ของ cycle นี้นะครับแล้วก็เขาก็บอกให้ทุกคนเตรียมขายนะบางคนถึงขั้นบอกว่าจะ unfollow เลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแชร์ข้อมูลหน่อยนะว่า มันจะเป็นไปตามอย่างที่เขาพูดอย่างที่เบนบอกหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมคิดว่าเบนเองก็มีผลกระทบ กับตลาดโดยรวมนะเพราะว่าหลายๆคนก็ฟังคำแนะนำของเขาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมเองก็ไม่เชื่อนะว่าตลาดเนี่ยมันจะ top วันที่ 27 September นะเดี๋ยวผมจะแชร์ข้อมูลนะว่า ทำไมผมถึงไม่เชื่อนะหลังจากที่ดูข้อมูลอื่นๆประกอบกัน มาอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็ดูข้อมูลดูข่าวต่างๆประกอบกันเนี่ย ข้อมูลแรกนะที่ผมอยากแชร์ก็คือเรื่องของ Bitcoin นะที่ถูก reserve อยู่ใน Exchange ทุกๆ Exchange นะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นกราฟที่ผมแชร์อยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะก็คือเส้นสีน้ำเงินนะเป็นจำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange นะครับส่วนเส้นสีดำเนี่ยก็คือราคาของ Bitcoin นะครับซึ่งเราจะเห็นว่า จำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange นะตอนนี้เนี่ยมันต่ำที่สุดในผมรู้สึกว่าต่ำที่สุดในรอบ3ปีนะครับต่ำที่สุดในรอบ3ปีจะเห็นว่ากราฟเส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันพุ่งต่ำลงมาเลยนะแล้วเรา ทุกครั้งที่ จำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange เนี่ยมันพุ่งต่ำลงเนี่ยเราจะเห็นราคาเนี่ยมันสะท้อนขึ้นไปก็คือราคาเนี่ยมันจะเป็น upside ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันต่ำลงมาดิ่งลงมาอย่างนี้เลยนะ เรายังไม่เห็นการสะท้อนของราคาของ Bitcoin เลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่า วันที่ 27 กันยาเนี่ยซึ่งเหลืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยอาทิตย์กว่าๆเนี่ยมันจะเป็น top ของ cycle ผมไม่เชื่อนะผมไม่เชื่อเพราะว่าถ้าดูตามนี้เนี่ยราคาจำนวนบิตคอยที่ลดลงใน Exchange ต่างๆมันลดลงแล้วก็ราคาเองมันยังไม่ได้สะท้อนถึงข้อมูลตรงนี้เลยนะ ซึ่งถ้าเราจะดูตอนนี้บิตคอยที่อยู่ใน Exchange เนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 2.3 ล้านบิตคอยนะ Bitcoin ที่อยู่ในระบบตอนนี้ทั้งหมดเรามีอยู่ประมาณ 18 ล้าน 10 18.8 ล้านบิตคอยนะครับนั่นหมายความว่าอีกประมาณ 16 ล้านบิตคอยเนี่ย ไม่ได้ถูกอยู่ใน Exchange นะไม่ได้ถูกเก็บอยู่ใน Exchange นะถูกเก็บอยู่ใน Wallet Hardware Wallet หรือว่าถูกเก็บอยู่ในสถาบันที่เขาเก็บยาวที่เขาถือยาวนะ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะผมอันนี้เป็นอีก indicator หนึ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่าวันที่ 27 กันยาเนี่ยยังไม่ใช่จุด top ของราคาของ Bitcoin นะ อีกข้อมูลหนึ่งนะอีกข้อมูลหนึ่งก็คือตัว Stock to Flow นะเราเห็นว่า เส้นสีที่เป็นสีเหลืองสีแดงสลับกันเนี่ยนะครับ คือเป็นเส้นราคาของ Bitcoin นะส่วนเส้นสีแดงเนี่ยก็คือเป็น Stock to Flow model นะเราเห็นว่าราคาของ Bitcoin ตอนนี้มันยังไม่ไปแตะที่เส้นแดงเลยก็คือเป็นเส้น Stock to Flow model นะครับเราเห็นว่า2 cycle ที่ผ่านมาช่วงปี 2017 กับ 2013 เนี่ย top ของ cycle เนี่ยมันทะลุนะมันทะลุเส้นสีแดงขึ้นไปเลยด้วยซ้ำนะปี 2013 ก็เกินเส้นสีแดงขึ้นไปด้วยซ้ำนะ ครั้งเนี้ย cycle เนี้ยต่างจากปี 2013 แล้วก็ 2017 เยอะเพราะว่าครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่มีสถาบันมีบริษัทมีประเทศ เข้ามายอมรับบิตคอยน์มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังไม่เห็น เราผมคิดว่าการที่เบนบอกว่าเราจะ top cycle นี้อีกประมาณ1อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ย คิดว่าไม่เป็นจริงเนี่ยเพราะว่าเราเห็นว่า ราคาของ Bitcoin ยังไม่ไปแตะเส้นสีแดงเลยด้วยซ้ำนะแล้วก็ ถึงแม้จะแตะเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะทะลุเส้นสีแดงขึ้นไปได้อีกนะครับ เหมือนกับปี 2013 แล้วก็ 2017 เพราะว่าปีนี้อย่างที่บอกคือมีการยอมรับของสถาบัน การเงินบริษัทหรือแม้แต่ประเทศเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับอันนี้เป็นอีก indicator หนึ่ง อีก indicator ตัวหนึ่งก็คือตัว Bitcoin Logarithm Growth Curve นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าปี 2017 นะปี 2017 ก็คือ cycle ที่แล้วนะ การ Bitcoin เนี่ยราคาของ Bitcoin เนี่ย top ที่ปี 2017 เนี่ยมันไปแตะที่เส้นเหลืองข้างบนนะครับปี 2013 นะตอนที่มัน top cycle มันไปแตะที่เส้นเหลืองบน ปี 2011 นะไปแตะที่เส้นสีเหลืองด้านบนเป็นปีแรกๆที่มีการ Bitcoin ออกมาแรกๆนะครับมันไปแตะมัน top cycle ก็คือไปแตะที่เส้นเหลืองข้างบนนะ ครั้งนี้เนี่ยเรายังไม่เห็น Bitcoin ใกล้เส้นบนเลยนะครับเรายังไม่เห็นเลยนะก็คือยังมี room หรือว่ายังมีโอกาสอีกเยอะนะครับที่จะไปแตะ เส้น ข้างบนตรงนี้นะซึ่งถ้าไปแตะตรงนี้ราคาก็อยู่ประมาณ 130,000นะ130,000ซึ่งถ้าตาม ถ้าตาม cycle ของสองรอบที่แล้วก็ควรจะไปแตะเส้น เหลืองบนประมาณสิ้นปีนี้นะประมาณช่วง ธันวาหรืออาจจะยาวไปจนถึง ช่วง quarter แรกของปีหน้าได้เลยนะ อันนี้ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่งเป็นข้อมูลตัวหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่า ราคาบิตคอยยังไม่ได้จะถึงจุด top นะในเดือนกันยายนนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็น indicator เดียวกันนะตัว Bitcoin Log Curve นะครับ ก็อันนี้ผมใช้ tag ในกราฟใน Trading View นะ อีกตัวหนึ่งอีก indicator ตัวหนึ่งก็คือตัว Golden Cross นะ เราเพิ่งจะมี Golden Cross เกิดขึ้นเองนะเมื่อประมาณวันช่วงวันที่ 14 กันยาที่ผ่านมานะ ดังนั้นเนี่ย จากอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ทุกครั้งที่มี Golden Cross เนี่ย มันคือ upside trend นะครับมันยังจะขึ้นต่อไปอีกได้อีกเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเพิ่งจะเกิด Golden Cross เกิดขึ้นเองนะดังนั้นเนี่ยผมไม่เชื่อว่า อีกแค่ประมาณ 7 วันเนี่ยเราจะจบ Golden Cross แล้วราคา Bitcoin จะ top นะ นี่ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่ง หรือแม้แต่ใน Twitter นะ ก็ที่ผมเคยแชร์ไปแล้วที่มี คนเอา ตัวกราฟของ Bitcoin นะมาทาบกันดูนะเส้นสีส้มใน cycle ที่แล้วปี 2013 ถึง 2017 นะ แล้วก็มาทาบกับราคา Bitcoin ปัจจุบันนะซึ่งเราก็จะเห็นว่า มันยังไม่จบนะ uptrend มันยังมี uptrend ขึ้นไปอีกนะซึ่งถ้าดูตรงนี้ก็ประมาณช่วงต้นปี 2022 เลยนะก็จะไปตรงกับ Stock to Flow Model X นะที่ประเมินว่าราคา Bitcoin จะไป top ที่ 250,000 เหรียญต่อ Bitcoin นะครับ นี้ก็เป็นอีก indicator ตัวหนึ่ง นอกจาก indicator ต่างๆ เหล่านี้นะ นอกจากกราฟต่างๆ เหล่านี้แล้วเนี่ยข่าวต่างๆนะ พวกสถาบันการเงินก็ adoption Bitcoin มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น JP Morgan นะหรือ บริษัท จัดการการลงทุนอย่าง Fidelity นะครับ ซึ่งก็เขาก็เพิ่งสำรวจว่า 52%ของสถาบันการเงินเนี่ย ก็ hold Bitcoin แล้วก็คริปโตต่างๆ มากขึ้นนะ แล้วก็มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็เมื่อไม่นานมานี้นะทาง Fidelity นะครับก็ไป push หรือว่าไปผลักดันให้ทางกลตของอเมริกาเนี่ย approve ตัวหรือว่าอนุมัติตัว Bitcoin กองทุน Bitcoin ETF เนี่ย ให้เร็วที่สุดนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ มีเงินไหลเข้ามาใน Bitcoin เยอะมากขึ้นนะเพราะว่า หลายๆคนก็ไม่อยากซื้อ Bitcoin โดยตรงกับ Exchange นะเพราะไม่รู้จะเก็บยังไงนะไม่รู้จะถือยังไง ไม่รู้จะเก็บยังไง ไม่รู้จักวิธีใช้ hardware wallet ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สถาบันการเงินหรือว่า คนธรรมดาทั่วไปเขาจะซื้อ Bitcoin ผ่านกองทุนเนี่ยก็จะทำให้เขาซื้อง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นแล้วก็มีความสบายใจมากขึ้นนะครับ อันนี้ซึ่งตัว Fidelity Investment เนี่ยก็ เข้าไปคุยนะผมเข้าใจว่าเมื่อประมาณช่วงวันที่ 15 กันยาที่ผ่านมาเข้าไปคุยกับทางกลตของอเมริกานะเพื่อที่จะผลักดันให้รีบอนุมัตินะรีบอนุมัติกองทุน Bitcoin นะ นอกจากสถาบันการเงินแล้วนะเราก็ จะเห็นว่าประเทศนะก็ยอมรับ Bitcoin มากขึ้นนะอย่างเอลซัลวาดอร์นะครับเอลซัลวาดอร์การใช้ Bitcoin Wallet นะก็เพิ่มขึ้นประมาณ 500,000 กว่า user นะแล้วก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องอยู่นะ หรือแม้แต่ ประเทศอย่าง แป๊บนึงนะครับ หรือแม้แต่ประเทศอย่างยูเครนนะยูเครนเองก็กำลังที่จะ legalize Bitcoin เป็นตัว legal tender นะครับตามยูเครนด้วยเหมือนกันตามเอลซัลวาดอร์ด้วยเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งนะนอกจาก กราฟต่างๆที่ผมโชว์นะครับบริษัทต่างๆสถาบันการเงินต่างๆ ก็ยังมีประเทศนะที่ กำลังที่จะ adopt Bitcoin มากขึ้นยอมรับ Bitcoin มากขึ้นนะครับ หรือแม้แต่ ARK Investment นะ ARK Investment ก็ยัง เก็บ Bitcoin ซื้อ Bitcoin อย่างต่อเนื่องนะนอกจาก Bitcoin แล้วก็ยังซื้อ Ethereum ด้วยนะแล้วก็ เขาคิดว่า Bitcoin ยังจะโตไปได้อีกไกลนะครับสำหรับ ARK Investment หรือข้อมูลใน On Chain นะ ตัว hash rate ของ Bitcoin ที่กลับมา recover หรือว่ากลับมา เพิ่มขึ้น upside trend ขึ้นอย่างนี้แล้วนะเคย down ลงมาช่วงที่ miner ที่จีนถูกกฎหมายจีนนะครับ ให้ miner ที่จีนเนี่ยย้าย miner ออกจากจีนนะก็ช่วงนั้นก็ hash rate ก็ย่อต่ำลงมา แล้วก็สะท้อนไปที่ราคา Bitcoin ทำให้ราคา Bitcoin ย่อลงมาช่วงหนึ่งนะแต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าตัว hash rate เนี่ย กลับขึ้นมานะครับกลับขึ้นมาเป็น up trend ขึ้นนะซึ่งตรงนี้มันก็ จะสะท้อนกลับไปที่ราคาของ Bitcoin ให้เพิ่มขึ้นด้วยนะ หรือแม้แต่จำนวน wallet นะจำนวน wallet ใน blockchain.com นะก็ เทรนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้แค่ wallet ใน blockchain.com เฉยๆนะไม่ได้รวม wallet ในที่อื่นๆด้วยนะ ก็เพิ่มมากขึ้นด้วยเรื่อยๆข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะทำให้ผมไม่เชื่อนะทำให้ผมไม่เชื่อตามที่ เบนเขาบอกว่า อีกประมาณ2 week หรือประมาณ week กว่าๆเนี่ยวันที่ 27 กันยาเนี่ยราคา Bitcoin จะ top ที่จุดนั้นนะให้ทุกคนเตรียมตัวที่จะขายเตรียมตัวที่จะ take profit ตรงนั้นด้วยนะซึ่งจากข้อมูลที่ผมแชร์ ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยทำให้ผมไม่เชื่อนะว่าวันที่ 7 September เนี่ยจะเป็นวันที่ Bitcoin ราคา top นะ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลต่างๆนะที่ผมอยากจะ มาโชว์ในวันนี้นะครับ ก็ต้องตาม รอดูกันนะว่าสิ่งที่เบนอาร์มสตรองเขา predict หรือว่าประเมินไว้เนี่ยมันจะเป็นไปตาม ที่เขาประเมินไว้หรือเปล่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยดูจากข้อมูลต่างๆประกอบกันเนี่ยผมไม่เชื่อนะว่าวันที่ 27 กันยา มันจะ top cycle ของ Bitcoin นะ ก็รอดูกันนะก็รอดูกันต่อไปนะครับเดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมคงมีข้อมูลจะมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็น Supporter ช่องก็สามารถสมัครได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ